สวัสดีค่ะ บาส วันนี้พี่บอยมาในธีมแบบ หวานหวาน มันเป็น มันเป็นสีม่วงหรือสีชมพู มันเป็นสีแบบว่าเหลือบๆสวยมาก มันคือสูตรผ้าไหมตัวใหม่
แม่ตายบอก
อ่า นะ
แม่เฮ็ดให้แม่เนี่ย
เอ้ยแม่เนี่ยนะ
แม่แพ้
บาส ระวังค่ะ บาสมันเป็นสีม่วงมาปางหรือเปล่า
เอาอหย่างลูก
สูตรใหม่
ลูกเร็วๆลูกอย่าลูกเร็ว
<laughs> กุ๊กกบกุ๊กกบ โอ้ ว้าว ชุดพี่บอยคือสวยมากวันนี้ สีแดงยุ่ใช่
วันนี้จึ้งอีกแล้ว
เอาแมนสีแดง
เสื้อ
เอาแมนสีแดง
สีเหลือง
บอแมน
สีชมพูบานเย็น
<laughs> โอ้
วัดอีหยังก่อน
วัด
วัดถ้ำหยังก่อน
คำ อย่างลั่นลั่นสำราญ
เบิ่งกันนะวัดหยัง
วัดคำสำราญ
วัดถ้ำสำล้าน
มันเป็นสีชมพูม่วงม่วงหรือเป็นสีม่วงชมพูชมพูนี่ล่ะ
เขามีแต่ว่าผ่ามันนั่นน่ะเนาะ
วัดคำสำราญ
คำสำราญ ผ่านี่เป็นผ่าแม่เราให้เรา ว่างลงบนนี้โอ๊ยคือบ่งามแบบแดง
อ่า มันขับผิวมากเลยนะพี่บอย
มันสวยอ่ะ
มันขับผิว
มันเป็นผ่าไหมของอีหยังก่อนมันเหลือแม่เราเลยว่ามันเหลือซ้ำนี่เอาไปตัดซะว่าสั่นมันบ่มีขายแล้วพะนะ
อ่า มันเป็นสีเหลือบเนาะ อ่า <laughs>
เออมันแน่นมากเลยอ่ะ ที่ที่แรกผมว่ามันบ่แม่นไหมมันแน่นหลายแม่แบบเขาเขาท่อโรงงาน
มันสวย
วันนี้สี เมื่อวานสีชมพู
มาแล้ว
อ่ะ แล้วเราขึ้นไอ้ช่วงที่เข้าดาวอะขึ้นไปเหมือนทุกคนเลยเด้อแค่กี่ไปเว้าน้ำไม้ บัวตุมไปเว้าน้ำกันเด้อ เรียน เข้าไปเบรกช่วงเอนั่นกุละอาจจะเป็นล่ำฉากแรกมั้งคิดว่า
แสดงว่าเขาก็แต่งชุดล่ำไปเลย
เออเราก็เราก็ไปเต้ยแบบทุกคนอยู่ทั้งงานเต้ยมวนมวน
จ้า
สักสิบเพลงสักวันจังล่ำ
โอ้
เออจังล่ำต่อ
โอเค วันนี้เราเข้าดาวกันนะคะ
เริ่มต้นกับเพลงสองก็สองรักของไอ้แน่นห้อง
ค่ะ เข้าดาวเมื่อนี้มวนพี่น้องนะเวทีกับมวนแล้วกันเป็นกำลังใจให้หมอลำใจก็ลอยพร้อมวันนี้เขาเจออุปสรรคแต่ว่าเขาก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
คืออยากกินเบียร์จักบอก
ฮะ <laughs> แค่จีบใช่ไหมพี่บอย
กินบ่ได้ กำลัง
ซาบซึ้งพระคุณการุณของแฟน ทั่วแดนเมืองไทย สว่างไสวัยเพราะแฟนเมตตา
สู้ๆครับ ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ เดชอุดมเสียงดังๆเลยครับ